สวัสดีครับ วันนี้วันที่28นะครับผม เดือนที่9นะครับ วันนี้เป็นวันแดงครับ เป็นวันหยุด แต่เราก็มาทำงานนะครับ มันก็คุ้มนะครับผม อันนี้ทำงาน1วันนะครับผม 200,000 วอนนะครับผม เป็นเงินไทยก็ 5,000 บาทนะครับ งานก็บ่มีอย่างนักครับ งานเหมือนเดิมนะครับ ทำคนเดียวบ่มีคนคุมด้วยครับ บางคนก็ถามนะครับ ว่าผมเรียนจบอย่างถึงมาทำงานเกาหลีถึงสอบมาทำงานเกาหลีเรียนจบวุฒิได้วุฒิม.3 นะครับ วุฒิม.3 มาอยู่ที่เกาหลีแล้วมันคุ้มครับผม อันนี้1วันปกติเราก็จะได้ประมาณ100,000 วอนครับ100,000 วอนก็เป็นเงินไทยก็ 2,500 บาท แต่ถ้าเราเป็นวันแดงในปฏิทินนี่เราจะได้เพิ่มแหมบวกแหมหนึ่งนะครับ ก็เป็นตกวันละ 5,000 ที่มาโพสต์ก็ไม่ได้มาอวดเนี่ยนะครับ แต่ก็จะมาเป็นกำลังใจให้คนทางบ้านเราที่อยากจะมาทำงานที่เกาหลีครับผม แนะนำให้สอบมากับกรมแรงงานนะครับ งานก็ไม่ได้หนักอย่างนะครับ ถึงมันจะหนักมันก็คุ้มกับเงินที่เราได้รับนะครับ อยู่บ้านเรางานหนักก็จริงครับ กว่าจะได้300 500มาเนี่ยมันก็อีทนะครับ เป็นกำลังใจให้โมวัยรุ่นที่อยู่บ้านเรานะครับ ให้มาทำงานที่เกาหลี นี่สารนะครับ